ความตาความตาความกันลุมลาวัดว่าของสินเฮาหากึกปาพลาตลาสามเปิงครึ่งลิสุงตืออย่าประวันปุกวันฮือเลตัวแต่ตัวยาเนอความแลความตาความเพลงลายเสียงพากุณาเขาขายาย้อนผู้หมอนและนายยาห่มป่าลงผู้ยิงและสายเออเหลือในเสือในตักไว้เปลี่ยนปุ่นพวนน้ำหนักงาสัตว์ปานเมื่อเฮาเท่าเตเต้าสุดขาดปานกวนนอปานกวนดีอันวนวนสวนนาสวนนาตัวอ่อนในเปลี่ยนยุกาเปลี่ยนขับสาวสับคือมาละนำลวงนั่นตึกสวนกวนก็ละก็หือลอดปอว่าวันหอดเจลองเพเท่าตังอาสาลาโอตัวกลมความสุดจอมกว่าตังเท่าตังตายเยานา นอเพราะว่าเฮาอำปวงลูหูตานาตีทัตตาตีเมียดอำกัดลอยลานการขามเข้าสามิปานเอกันตาตึนหลุดบ้านมานยานเส้นตังหายตายเย้าในกอโคตวนเมืองมักชามอาสาหือไหลจับซ้อมความในเอาเฮาโลมอลัวผู้จอปวงพอกันตานาศีลาตังภาวนาเห็นเปลี่ยนปุนตาเซอผูกซ้อมพันหวานปันจัดตึกความ ซ้อมห่วมเฮาว่าเข้าเมื่อตีเวียงมนนาเสอเมื่อเฮาลุดยันเปียดลมทัดเสียพวง ดินน้ำลมห่มไผ่ แรงนั่นเออ นอ เพราะว่าเฮาอามาวันยุกาลวงยุกาลวงน้ำตะกาขามไว้โสดเทียมเทียมตาหนึ่งกำมาก็มอลูเตียกยายเพราะว่ามันไปยานครับอำจับจับมีหลีพานยุบมาเงียว เลี้ยวลูเปลี่ยนมุกไฟไม่ขึ้นซ้ำขึ้นลูซุ่มจัดอำกัดเตือนแต่ไปห่วงจอมเมือ นั่งฮือโปเตไลลวดอ่อนหอดเปียงเต็งที่มาภาวนาในเต็งเอาเฮ็ดอาลังก่อเส้นตังแต่สับเลี่ยมหลังเฮือ เมื่อหอดตาถึงตีเวียงอาชุกเสียมายกเสียมานามโลคามกำจังอาทุกเน ตัวเยาเออ เมื่ออันไปลาตานนาตันดีครึ่งยานหาหันพาลาตาลาสินเสียงความเพียงยิบาตือตั้งเมื่อเวียงเสือขาเฮลำกงวางสร้างพอโตตัดลัดเมื่อเวียงเสือมวนลวนนาโน ตัวในปอว่าเฮาหูมัวลูมัวใหญ่มัวไปเหลียวพังยอกกาเตลีผ่านยุบเนียนปอวนหันจอม ตัวเพอก็ยาวปอว่ามียุกามีนามตักคำอาณาลองเจ็บมวยอีกลอยตั้งอาซาลาโอเอวกดงอกความ สวมกว่าป้าเปลี่ยนดูตักสู้ความกูวันผู้มันสุดจูเข้าเนมาลาหานำมามันนำกว้างลุดดอยเพอนั่นเยา นอ ปอนวันตายตกมาเฮาหาตังสู่มรณะสันทั่วลอยลอยแกวกึดเสือเคอลูกหลานปีแลน้องอยากไม่หุกอาเจอ เปิก็หือลุดลอยเข้าไกวชุกซิมอายุกซิมนำไกวสลางหา ก็เปิดหลวงในเอาเฮาโลปวงกินปวงโลกูสุเลภาวนาปรมีตีพันเปลี่ยนมันหักเคอกีเลสาเฮงก็หางาปา ดีไหลมาความกันเข้าธรรมาสุขละมาเปียดเคอกิเลสาเฮงหาย เหนียวนั่นอ้อ นั่งเหือปอเตปนล้วนเพตามจะมากิเลสาไปงาไหลไหลหมดวัดเฮวัดเวียงเมียดยามสาภาวนาในเตตังเฮ็ดอาลังเส้นทางไต่ไปปนเคอก็ไม่ไพ่ เปียว เดียวพันความเกี่ยวเมียวเสือกเคอตึดเคอเข้าเวียงเมียดเมืองเปียวพี่แหลกวนเสือ นั่งฮือปอเตหวตาปวงหอสองเลสาเปียมานัดพุงปุงตองมองให้เจอเปียวหอจีเสียงจิงเมียกาลัดเมืองเมียเสือสาพีก็ห้องโสเมือง เวียงอามุนเสในปอไข่มือหอดในกอตีโตตักไก่เหียนอาทับตังอาดัวโจจับนามุนเอนา เน